โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยอรมันตั้มชแนลครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Parking Multiplayer กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรานั้นก็จะมาเล่นเป็นตำรวจด้วยทุกคนเพราะว่าผมได้ทำการแต่งตัวนะครับผมนะเป็นชุดตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับโหอย่างเท่เลยนะอันนี้ก็เสียกี่ร้อยเหรียญไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวขอดูก่อนรู้สึกว่าชุดตำรวจนี่จะเสียประมาณ300 coin นะครับผมประมาณนั้นเนี่ยมันจะได้ทั้งชุดเลยนะครับถุงมือกางเกง เสื้อผ้านะครับกลายเป็นแบบว่าชุดตำรวจไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็มากับรถตำรวจนะครับผมเป็นเจ้าบุกตินะครับผมนะ ตำรวจมันต้องขับรถเร็วๆหน่อยนะครับผมต้องรถแรงๆหน่อยเดี๋ยวตามชาวบ้านเขาไม่ทันนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปห้องออนไลน์กันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปจับแบบว่าพวกตีนผีทั้งหลายนะครับใครขับเร็วผมจับหมดนะครับผมเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราขับเร็วเราโดนตำรวจปรับซะเยอะเลยนะครับเดี๋ยวนี้เรามาเล่นเป็นตำรวจดูบ้างนะครับผมแน่ดูซิว่าเราจะไปปรับใครได้ตังค์หรือเปล่าเนี่ยเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดหวอตำรวจก่อน นี่วิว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 เนี่ย เตรียมตัวได้เลยครับไอ้พวกรถซิ่งทั้งหลายตำรวจมาแล้ว <laughs> ใครซิ่งนะผมจับหมดนะ นี่ ใครแบบว่าขับรถซิ่งนะผมจับหมดเลยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาตำรวจไปไหน <laughs> จะพาตำรวจไปไหนใจเย็นๆ <laughs> ดู เอา ดูมัน ช่วยพลิกรถหน่อยดิช่วยพลิกรถหน่อย ดีมากดีมากดีมาก เป็นประชาชนต้องช่วยเหลือตำรวจอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย แล้วผมจะลงรถยังไงเนี่ย <laughs> ผมจะลงรถยังไง โอ้ไม่ ตอนนี้ผม <laughs> ขึ้นรถ รถลากไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวก่อนผมจะลงยังไงเลยเนี่ยชิบหายแล้ว ลงรถไม่ได้รถตำรวจมันติดอยู่กับรถลากอะทุกคน รถตำรวจติดรถลาก <laughs> มันติดอยู่ตรงเนี้ยในที่สุดเราก็ลงได้สักทีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปจับรถซิ่งดีกว่าทุกคนเฮ้ยรถซิ่งรถซิ่งรถซิ่ง เปิดหวอเปิดหวอ เฮ้ยรถซิ่งรถซิ่งแข่งกันบนถนนจับจับจับ จับเร็วเร็วเร็วจับจับจับโอ้โหไม่ทันอะ <laughs> ไม่ทันรถซิ่งมันเร็วกว่ารถตำรวจอะโอ้โหนี่มันรถอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราเตรียมตัวจับเขานะครับผม ไปครับไปครับไปครับลุยครับ ไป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  จับรถจับรถแรกจับรถแรก จับไม่ทัน เฮ้ยตำรวจเจอตำรวจว่ะทุกคน ตำรวจเจอตำรวจเฮ้ยแต่รถตำรวจคันนั้นมันเท่กว่าเราอ่ะ <laughs> เฮ้ยตำรวจคันนี้มันเท่กว่าเราเยอะเลยอ่ะเฮ้ยตำรวจคันนี้โคตรเท่เลยว่ะทุกคน นี่ วีรถตำรวจโคตรเท่สภ.เมืองไหนเนี่ยโอ้โหรถตำรวจเท่มากครับเท่กว่ารถเราเยอะเลยครับทุกคน โอ้แน่นอนแน่นอน ไปเดี๋ยวเราไปจับรถซิ่งกันดีกว่าทุกคนนะ ไปจับรถซิ่งก่อน รถตำรวจมีเยอะว่ะเซิร์ฟนี้ เยอะจริงอะไรจริงเนี่ย นี่ เรามาจับพวกรถซิ่งดีกว่า เดี๋ยวใครซิ่งรถนะผมเปิด บอกตำรวจก่อน ใครซิ่งรถนะผมจับปรับเลยนะครับผม <laughs> ไอ้มีคนท้าตำรวจแข่งว่ะ <laughs> เฮ้ยมันแข่งกันแล้วมันแข่งกันแล้วไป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  โอ้มันแข่งกันแล้วครับผมจังหวะนี้ตำรวจตามไปครับตามไปโอ้โหตามไม่ทันนะ <laughs> รถประชาชนเร็วเกินไปเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับ ใครแข่งกันผมจับเลยนะทุกคน <laughs> มาครับ GTR ปะทะอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พร้อม ไปครับใครซิ่งรถเร็วผมจับครับผม <laughs> ไปไป ไปไปโอ้ตามเขาไม่ทันอ่ะ <laughs> เอ้ยตามใครไม่ทันเลย ไม่เอ้ยมีคนท้าผมแข่งว่ะเอามาตำรวจอยากแข่งบ้างละ <laughs> ตำรวจอยากแข่งบ้างแล้วเนี่ย เอา เอ้ยใครมันมากรีดวะ <laughs> เฮ้ย ใครมันมากรีดจะมาตั้มวะเนี่ย <laughs> มาครับบุกติเจอกับ GTR ครับ มาครับผม <laughs> มาดูซิว่าใครจะชนะครับปกติออกตัวไปนะครับจังหวะนี้อ๋อ ไปครับ GTR ว่าไง GTR แซงตำรวจไปแล้ว <laughs> โอ้ยตำรวจแพ้เลย โอ้ ใครมากรีดวะเนี่ย <laughs> จะมาตั้มตัวจริงป่ะครับ ตัวจริงครับผมแม่ หล่อขนาดนี้ตัวจริงแน่นอนนะ สรุปมันยังไม่ได้ปรับใครเลยผมอะเฮ้ยรถตำรวจคันนี้เท่ว่ะ รถตำรวจคันนี้โคตรเท่เลยครับ ไม่ใช่รถผมนะ เนี่ย R34 รถตำรวจเนี่ยโคตรเท่เลย Congratulation คุณมีรถใหม่แล้วในราคา0 บาทเฮ้ยเขาขายรถอะไรให้ผมวะเขาขายรถอะไรให้ผมก็ไม่รู้อะเดี๋ยวผมลองออกเข้าใหม่นะออกเข้าใหม่มีคนขายรถให้ครับผมเฮ้ยรถตำรวจนี่เอง อุ้ยโคตรเท่โคตรเท่เลยโคตรเท่เลยเฮ้ยเรามีรถตำรวจเจ๋งๆแล้วว่ะทุกคนนะ เรามี R34 นะครับผมอุ้ยต้องขอบคุณตำรวจ191เมื่อกี้ด้วยนะฮะโอ้แน่นอนมากครับผมเฮ้ยแรงว่ะแรงกว่าปกติอีก <laughs> แรงกว่าบูกติอีกอะ อุ้ยแรงจัดแรงจัดอุ้ย ควบคุมรถไม่อยู่เลยครับรถแรงเกินนี่ต้องขอบคุณคนนี้เลยฮะ ตำรวจ191นะครับผมอุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับโอ้โหเราได้รถตำรวจโคตรเท่เลยครับผม รถตำรวจอย่างเท่อะทุกคน นี่มันเป็นรถแบบว่าตำรวจญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเท่อะทุกคนนะครับ ไม่มีอะไรเท่ไปกว่านี้แล้วนะโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะ อย่างเฟี้ยวเลยนะอย่างเฟี้ยวเลยนะทุกคน ตอนนี้รถซิ่งมันยังไม่ซิ่งกันเลยอะ ตอนนี้รอรถซิ่งแบบว่ามันซิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามจับนะทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปตามจับรถซิ่งนะ ใครที่มาซิ่งรถกันนี่เดี๋ยวผมจะทำการจับให้หมดเลยนะครับผม นี่รถตำรวจคู่อะรถตำรวจคู่ โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ อย่างเจ๋งอย่างเจ๋ง นี่จอด3คันครับคู่กันเลยนะ แล้วใครมันกดไมค์อะไรซูซ่าซูซ่าเลยวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย R34 นะจะมาชนตำรวจตายนะรู้เปล่าอันนี้รถใช้ในราชการเท่านั้นนะครับผมเฮ้ยแล้วเอารถในข้าราชการมาขายทำไมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอารถหลวงมาขายเหรอไม่ได้ไม่ได้ ใครอย่าซื้อเชียวนะเอารถหลวงมาขายไม่ได้นะ <laughs> เอารถหลวงมาขายไม่ได้นะทุกคนนะ <laughs> นี่เฮ้ยจอดเรียงกันแบบนี้ก็สวยดีนะทุกคนนะ เหมือนแบบว่าเรามา meeting กันอะไรประมาณนั้นอะเหมือนนัดกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะ มาใครอยากท้าตำรวจแข่งมาอ้าวเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถก่อนเว้ยตำรวจท้าตำรวจได้ไหมวะมาเดี๋ยวเราไปจับรถซิ่งกันดีกว่าทุกคนเราได้รถตำรวจเจ๋งๆมาแล้วนะครับต้องขอขอบคุณตำรวจ191ด้วยนะครับผมที่ให้รถมานะครับผมเดี๋ยวเราไปตามจับรถซิ่งกันดีกว่านะครับ ไหนตอนนี้มีรถซิ่งอยู่แถวๆไหน เฮ้ยมีรถซิ่งเพียบเลยตรงนี้ Turn on siren ครับ เปิดไซเรนก่อน เอ้ยรถซิ่งปรับตำรวจ <laughs> ปรับรถตำรวจด้วยกันนี่แหละเฮ้ยผมอยากลองว่ะ อยากลองอ่ะตำรวจญี่ปุ่นกับตำรวจแลมโบอ่ะพยายามจะปรับรถซิ่งอยู่นะตอนเนี้ย แต่คือแบบ ยังไม่ได้ไง อ้าวชนคนแล้วกูตำรวจชนคน <laughs> ตำรวจ191ต้องการขายรถให้อีกแล้วครับผมเอ้ยดีว่ะมีคนมาขายรถให้ด้วยนะขอบคุณมากๆเลยครับกดหัวใจให้เลยนะ แล้วใครมาเบิ้ลรถอยู่ดิวะเนี่ยจะจับปรับให้หมดเลยนะอะไรวะ เฮ้ยอยากลองกับแลมโบอ่ะอยากลองแลมโบอ่ะเอ้ยมาว่ะ มาครับผมตำรวจญี่ปุ่นเจอตำรวจยุโรปนะ <laughs> มารถตำรวจแลมโบปะทะรถตำรวจ R34 นะครับผมมาดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากันครับ 3 2 1 let's go ไปครับจังหวะนี้สับสี่สับห้าไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับ ยามาตั้มนำ เย่เข้าเส้นชัยไปแล้ว โหโคตรแรง วิ่ง9วิเลยนะครับผมแน่นอนจริงแน่นอนจริงตำรวจจะมาจับรถซิ่งแต่ตำรวจไปซิ่งรถเองซะแล้ว <laughs> นี่ไงปรับเฮ้ยทำไมมันไม่ปรับอ่ะมันน่าจะปรับอะไรนะเมื่อกี้ สงสัยต้องวิ่ง สงสัยวิ่งสวนเลนมันไม่ปรับหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอ้ยตำรวจซิ่งตำรวจซิ่ง ตำรวจซิ่งเดี๋ยวก่อน <laughs> รถคันนี้ทำไมมันขับยากจังเลย แหกโค้งง่ายมากเลยนะครับเฮ้ยผมจะมาจับรถซิ่งเนี่ยไม่มีใครซิ่งรถเลยวะนี่ไงตำรวจซิ่งรถแล้ว ปรับไม่ทัน อ้าวชิบหายแล้วกูโดนเอง <laughs> ตำรวจโดนตำรวจปรับโอ้ my god <laughs> โอ้โคตรเซ็งเลยโคตรเซ็งเลย <laughs> ตำรวจเจอตำรวจปรับครับผม โอ้เซ็งเลยอ่ะไปไปไป เฮ้ยตำรวจคันนี้ตำรวจคันนี้เขาดูนะเขาดูนะใครขับเร็วแล้วผมอ้าวนั่นแหละกูโดนปรับไป <laughs> ตำรวจโดนปรับครับผม ตำรวจซิ่งรถเร็วเกินไปหน่อยเนี่ยตำรวจโดนปรับเลยนะทุกคน ไอ้มุมมองภายในก็มีว่ะคันนี้นั่นไงโดนปรับอีกแล้ว <laughs> โดนตำรวจปรับครับผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ้ยรถคันนี้ขับยากว่ะไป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 เอาโดนตำรวจปรับอีกแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาเล่นตำรวจคันนี้บ้างดีกว่านะครับผม คุณตำรวจ191เขาขายรถให้ผมเนี่ยนี่ตำรวจ อันนี้รถตำรวจแบบว่า ประเทศอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมาเล่นเป็นคันนี้บ้างนะครับต้องแบบนี้ดิควบคุมง่ายๆหน่อยเมื่อกี้ R34 ควบคุมรถยากมากนะครับผม แทบจะลงข้างทางตลอดเวลาเลยนะ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก <laughs> เฮ้ยคันนี้ก็เบรกไม่อยู่ <laughs> คันนี้วิ่งดีนะแต่เบรกเอาไม่อยู่เลยครับ เฮ้ยใครแข่งกันอะ ระวังนะ ตำรวจมาแล้วนะจะบอกให้ โอ้โหรถตำรวจ <laughs> รถตำรวจจะพังแล้ว เขาต้องการแข่งกับตำรวจเว้ยทุกคนโอ้โหเจอซีวิกครับผม รถตำรวจปะทะซีวิกมาดูที่ว่าใครมันจะแรงกว่ากันวะนะมาครับรถตำรวจปะทะกับซีวิกนะครับผมใครจะชนะครับผมที่ 2 1 let's go มา โอ้โห <laughs> นั่นรถหรือจรวด <laughs> โอ้โหจะรถหรือจะรวดครับโคตรเร็วเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเป็นรถนำขบวนดีกว่าไป ออกทริปกันไปครับ เรามีเพื่อนออกทริปแล้วทุกคน เราไม่เหงาแล้วเราไม่เดียวดายนะครับ นี่ใครที่แบบว่าเล่นเกมเหงาๆนะนี่มาเล่น Car Parking ดูนะครับผมคนไทยค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วตอนนี้เกมเขาอัปเดตใหม่เขาค่อนข้างที่จะ แยกเซิร์ฟแบบชัดเจนแล้วนะครับผม มีแบบเป็นเซิร์ฟไทยโดยเฉพาะเลยนะฮะทำให้เวลาเราเข้ามาเล่นแล้วเนี่ยเราก็จะเจอห้องแบบว่าห้องคนไทยนะครับผมแล้วก็เจอคนไทยแล้วก็เปิดไมค์คุยกันได้เลยนะครับแต่ละคนก็แบบว่าคุยกันค่อนข้างดีนะครับผม ไม่มีเกรียนกันสักเท่าไหร่นะฮะมีแต่เยอรมันตั้มนี่แหละจะไปเกรียนนะ <laughs> มีแต่เยอรมันตั้มนี่แหละจะไปเกรียนเขานี่ครับผมเดี๋ยวไปออกทริปกันก่อน
วันที่3วันเกิดพี่
Happy birthday to you ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยผมก็จะเจออย่างนี้แหละทุกวันนะครับผม เจอแบบนี้แหละตลอดนะครับเด็กๆบางทีเราก็จะเจอ ขับไปเรื่อยอ่ะไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน
จะไปไหนจะไปไหน กลัวตำรวจ
ว้า <laughs> เดี๋ยว
พี่ใจเย็นดิพี่
<laughs> รถมันแรงรถมันแรง
พี่ลง
<laughs>
YouTube ป่ะ
วันนี้มาขับรถเล่นวันนี้มาขับรถเล่นไปครับเราก็ไปเรื่อยๆครับผม ออกทริปออกทริปวิ่งนำนะครับผมวิ่งนำให้ เขาเรียกอะไรอะเขาเรียกนำขบวนนะครับ โอ้โห ขับรถยังไงของผมเนี่ย ขับรถยังไงก็ไม่รู้นะพี่อั๋นเนี่ย
คนละฝั่งแล้ว
เอาอีกคนไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว รถคันนี้ผมว่าขับดีนะแต่ control ค่อนข้างยากว่ะ มันเหมือนรถมันเป๋ๆไงไม่รู้อ่ะ สงสัยผมต้องไปซ่อมก่อนละมั้งไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับยาวไปครับวันนี้ วิ่งนำขบวนให้เด็กๆนะครับผม ช่วงนี้เปิดเทอมกันหรือยังครับทุกคนใครดูเม้นใครดูแล้วคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเปิดเทอมกันหรือยังเห็นบางที่เขาก็เปิดเทอมแล้วนะครับตั้งแต่วันที่1นะแต่ว่าเขาให้เรียนออนไลน์นะครับผม ยุคสมัยนี้ดีเนาะมีเรียนออนไลน์ด้วยผมว่าอนาคตเนี่ย อนาคตโรงเรียนน่าจะไม่มีว่ะ ถ้าจะมีก็คงแบบว่ามีแบบว่าสอนออนไลน์กันอย่างเงี้ยนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แบบนั้นก็ดีนะเราสามารถเรียนที่บ้านได้นะครับผมแต่ว่าการเรียนที่บ้านมันก็มีข้อเสียอยู่นะครับ มันจะวอกแวกได้ง่ายนะ <laughs> มันจะวอกแวกได้ง่ายครับผม แบบเรียนอยู่เล่นเกมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมเคยเป็นนะผมเคยเป็น แต่ไม่ได้เรียนออนไลน์หรอก แต่คือแบบ เคยเป็นแบบเรียนเสาร์อาทิตย์ไง แล้วใจมันก็ไม่ได้อยู่กับหนังสืออ่ะอ้าวแล้วรถผมพังตายแล้ว <laughs> รถผมติดกันเมื่อกี้ ใจมันก็ไม่ได้อยู่กับหนังสือเว้ยใจมันอยู่กับการ์ตูนนะเพราะว่า วันเสาร์อาทิตย์อ่ะ มันมีการ์ตูนไง แล้วเราก็ติดการ์ตูนช่อง9ด้วยครับตอนนั้น เพราะฉะนั้นเรียนเสาร์อาทิตย์มันก็เลยทำให้เราวอกแวกได้ง่ายนะครับผม คิดอยู่อย่างเดียวครับว่า เมื่อไหร่จะสอนเสร็จนะจะกลับไปดูการ์ตูน <laughs> เฮ้ยทางโค้งทางโค้งทางโค้งโอ้ อ้าวค้างเลยกู โอ้ไม่ โอเคเปลี่ยนคันดีกว่าทุกคน คันนี้เริ่มไม่ไหวแล้วเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เอารถซิ่งไปบ้างดีกว่าเอาเป็นแบบว่าตำรวจปลอมไปดีกว่านี่เป็นตำรวจนะครับแต่ว่า ขับซูเปอร์นะครับผมแต่เราไม่ได้แต่งเป็นรถตำรวจนะนี่ไป พร้อมลุย เปลี่ยนรถใหม่แล้วเป็นซูเปอร์ครับผมเดี๋ยวคราวนี้เราจะเป็นเน้นท้าเขาแข่งอย่างเดียวเนี่ยเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน เพื่อความแรงต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังครับโอเคครับเต็มถังแล้วเรียบร้อยไปไปไป เดี๋ยวเราไปดูซิว่า จะมีนักซิ่งเยอะสักแค่ไหนกันเชียวนะ ว่าวันนี้เราเอาซูเปอร์มาครับ เร็วแรงทะลุนรกแน่นอนนะครับผม เฮ้ยเบรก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 เฮ้ยรถอะไรอะรถตำรวจปิกอัพรถตำรวจปิกอัพว่ะโอ้ขาย50 ล้านเลยเหรอ เอาละครับ FC จะบอกว่าพาไปทางตรงนะครับผม FC พาไปทางตรงเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้มันจะแรงขนาดไหนนะครับสำหรับ EK9 400 ม้าเองนะ แค่400 ม้าแต่ torque 2,600 อ่ะ โหเอาแล้วเว้ย โอ้ยโคตรแรงเลยว่ะ <laughs> โอ้โหไปแล้วครับจังหวะนี้วิ่ง400 500ไปแล้ว400 ม้านะแต่โอ้โหวิ่ง500 600เลยครับ โอ้แรงจริงว่ะคันนี้ <laughs> แรงเกิน <laughs> โอ้600 กว่าครับ เอาเกมค้างเอาชนเลย <laughs> โอ้ยแรงจริงว่ะ แรงจริงแรงจริงแรงจริง แรงจนเกมกระตุกอ่ะคิดดูดิ แม่เฟี้ยวฟ้าวจริงๆครับผม ไปครับจังหวะนี้ วิ่งเข้าไปครับ600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้โหเป็นไง แรงจริงครับรถ FC คันนี้นะ โอ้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  แรงเกินแรงเกิน เฮ้ยแต่ FC เขาขับรถดีนะ เขาขับแล้วเลี้ยวดีอ่ะแต่เวลาผมขับแล้วมันเลี้ยวไม่ได้วะ เป็นเพราะอะไรวะ <laughs> แสดงว่าผมขับรถไม่ดีว่ะเฮ้ยคันนี้เฟี้ยวมากเลยว่ะ สุดยอดสุดยอดก็โอเคครับผมวันนี้ก็ปลอมเป็นตำรวจนะฮะแต่ก็ไม่ได้ไปปรับใครนะครับเพราะว่าตามใครไม่ทันนะครับก็ ยังไงซะก็อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนหรือว่าแบบไหนก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ
เฮ้ยจอดรถดีๆหน่อยดิ จอดรถดีๆหน่อย
มีใครเอามั่งครับ ขายครับ 150 บาทวันเลยครับ
คันไหนคันไหน
BK สีน้ำเงินครับ
มาเติม